ก็วันนี้นะครับเป็นซีนแรกนะฮะที่เรามาหามากเพื่อส่งมากขึ้นเรือนะฮะหลังจากออกไปรบนะครับผมดูซิว่าวันนี้ว่าพวกเราจะพายเรือเหมือนมืออาชีพไหมมาติดตามกันนะครับ
ดูช่อง
สามสาม
กด
เลขสาม ไม่รู้ตอนนี้ในในใจผมมีแต่ช่องสาม
มึงเป็นหลานทัพปณีเอียดศรีชัยปะเนี่ย
รายงานตลอดเลย
โอ้ยถึงแล้ว
โอ้ยมึงเนี่ยนะ ทุกวันทุกครั้งที่พาย
อ่าโอเคอ่าคัดก่อนอันนี้เราถอยตรงๆได้ไหม
แม่กูบ่นๆว่าอยากเจอหน้าพวกมึงสี่คนพอดีเลย
แต่กูไม่ได้อยากเจอแม่มึง
อ้าวกลับมา
อ่าคือไอ้ทุยมันหมายความว่า มันมาเหนื่อยๆอ่ะเหงื่อมันเยอะเดี๋ยวกูจะไปเหม็นแม่มึงอ่ะ
กูก็นึกว่าเรื่องอะไร เรื่องแค่นี้เองแม่กูไม่ถือหรอก
แต่กูถือ กูกูอะไรมาไม่ได้
อ่างั้น
ภาษีเดินทาง
คลิปโลได้ไหมพี่กุ้ย
บอกให้เขาบอกไปเลย
คลิป roll and action
เอาล่องเอา
มองหน้าผม
เอาล่อง
ก็ต้องก็ต้องรอจ๊อบพูดก่อนไง
อ่ะ and
กระทืบมุก
action
โอ้กูนึกว่าเรื่องอะไร เรื่องแค่นี้เองแม่กูไม่ถือหรอก
แต่กูถือ เอ้า มึงไม่ผูกกูกับเสาไว้เลยล่ะ
กูไปก่อนนะเว้ย
ดีๆนะเว้ย ไหวไหมมาก
เดี๋ยวพวกมึง
เออ ทำไมอ่ะ ตาแม่โอ้ย กูโดดขึ้นฝั่งแม่งเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรือคว่ำ
ไม่ใช่เรือกูนี่เจอแม่มาก มึงไม่คิดถึงแม่หรอวะ มันพ้นกล้องไปแล้วไอ้ทึ่มไอ้ทิ้งไอ้เท่ง
นี่วอนอีกแล้ว
กูเหงามือ
กลับไปศาลาวัดละคังนะคะ